ครับก็สวัสดีครับกับช่อง Coffee Time Channel นะครับวันนี้วันสบายสบายสไตล์ของเราครับ วันนี้ก็จะพามาไหว้นมัสการหลวงพ่อโสธรที่วัดโสธรวรวิหารครับนี่ก็ชมบรรยากาศนะครับ นี่ก็ชมบรรยากาศนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ คนค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็พาแม่ค้าแล้วก็ลูกสาวครับ
ข้ามฝั่งตรงนี้ก็เข้าต้นโพได้เลยนะ ไม่ต้องเดินไกล ข้ามฝั่งเข้าหน้าต้นโพถึงเลยค่ะ เดินใกล้ๆ ทางวันไหมคะ
ไม่เข้าห้องน้ำก่อน ห้องน้ำเข้า
เดี๋ยวเราจะไปไหว้หลวง ไปเดินระวังรถด้วยเด้อ อันนี้ครับ โอ้ มาชมบรรยากาศทางเข้ากันนะครับวันนี้วันสบายๆของเราคลิปนี้ยังไงก็ฝากกันเลยแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ โอ้ โอ้ต้องถอดรองเท้า นี่ก็จะชมบรรยากาศ ทางเข้าด้านหน้านะครับ รองเท้าถอด ถอดรองเท้าถอดรองเท้า
ไว้ตรงนี้เหรอ
ไว้ตรงนี้แหละก็เขาก็ว่ากันตรงนี้แหละ นี่ครับชมบรรยากาศ โอ้โห ก็มาชม บรรยากาศน้ำมนต์หลวงพ่อ นี่นะครับ ก็เฮงๆรวยๆไปด้วยกันนะครับชมบรรยากาศ ก็มาขอพรวัดหลวงพ่อโสธรนะครับ ใครที่มาทำบุญสังฆทานก็มีนะครับ ก็มาชมบรรยากาศในวัดนะครับ คนค่อนข้างจะเยอะ ทำบุญถวายพระไตรสังฆทานครับ ประจำวัดครับ ทางพุ้นเขาเจ้าคือใส่รองเท้า อ๋อ เขาเจ้าแบบ อ๋อ เขาเจ้าหิ้วข้ามมาพี้ได้ บ่เป็นหยัง เฮาไว้ทางพุ้น นี่ครับ มาชมบรรยากาศ อ๋อ รองเท้าไว้ฝั่งนู้น เรา ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไร เข้าไปครับ ก็จะเป็นอุโบสถใหญ่นะครับ ก็เหยียบก่อน นี่ไม่เปียกหรอกเพลิน เป็นหญ้าเทียมนะครับ สาธุนะครับ เฮงๆ รวยๆ โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับ เราจะมาชมหลวงพ่อโสธรนะครับ สาธุ โอ้ อลังการครับ อลังการมาก ก็ชมบรรยากาศภายในวัดนี่ ยังไงก็ร่วมอธิษฐานนะครับ ขอพรกับหลวงพ่อโสธรเนี่ยนะครับ โอ้โห คนเยอะมากเลยครับวันนี้ นี่นะครับ โอ้โห บรรยากาศคนเยอะมาก คนเยอะมากครับ ก็มาร่วมอธิษฐานนะครับ ขอพรหลวงพ่อวัดโสธรเนี่ยนะครับ นี่ครับ ก็คนก็จะมาซื้อดอกไม้ธูปเทียนก็มีบริการภายในวัดนะครับ เราไม่จำเป็นต้องซื้อจากข้างนอกมาก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกก็มาจากบ้านก็ได้ ทำเองก็ได้นะครับ นี่ก็จะมีเข้าแถวแล้วมาขอพรนะครับ ขอโทษครับ นี่ครับ
ไหว้ก่อนไหม
ตรงนี้ก็จุด ฮะ เออ ตอนนี้ก็ซื้อดอกไม้ธูปเทียนก่อน นี่ครับ จุดบริการดอกไม้ธูปเทียนนะครับ หยอดตู้
ในบริเวณนู้นด้านในขวามือนะครับสถานที่เดียวเลยนะครับ
นี่ครับเราก็ได้ดอกไม้มาแล้วนะครับแล้วก็จะไปเข้าไป ขอพร
มีบางเขียนก่อน
หลวงพ่อโสธรกันนะครับ
นำไปวางไว้ข้างในชั้นครับ
ยังไงก็ร่วมอธิษฐานไปด้วยกันได้นะครับ
จะบอกท่านเองแล้วก็นำไปต่อ
อธิษฐานขอพรหลวงพ่อโสธรนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกคน
เสร็จแล้วท่านก็นำดอกไม้ธูปเทียนพวงมาลัยเอาไว้ที่ท่านประธาน
คลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Coffee Time Channel นะครับ วันสบายๆสไตล์ของเราเอง
ทีนี้ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของทางวัด
นี่นะครับ เท้าก่อน แม่ถ่าย นี่ครับคนที่จะมาขอพร โทษครับ อ้าว อืม โทษครับโทษครับ นี่
แล้วก็ท่านที่กราบสักการบูชาองค์หลวงพ่อเสร็จเรียบร้อย ให้ท่านเข้ามาปิดทองนะครับให้กับหลวงพ่อทางด้านใน ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด7 องค์ที่นั่งฟังสมาธิได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีพระเราประจำวันเกิดด้วยนะครับ
ไปนั่งคุณวะไปนั่ง
มีครบ
นี่มีคาถาเจ้านั่งอยู่ในข้างนอกนี่แหละแล้วค่อยไปไหว้
แล้วก็ให้ท่าน
นี่คาถา
นำไปทำตามแล้วก็จะนั่งกับศรัทธา เส้นบริเวณตู้สีเหลืองที่วางเป็นแนวยาว จะมีหน้าตู้แต่ละใบก็จะมีเขียนไว้นะครับทำบุญให้กับหลวงพ่อเกี่ยวกับเรื่องอะไร เส้นทำบุญถวายวัดหลวงพ่อโสธรบำรุงค่าน้ำค่าไฟของทางวัด ไถ่ชีวิตโคกระบือ นะครับทำบุญให้กับอดีตเจ้าอาวาส ชำระหนี้สงฆ์นะครับแล้วก็สำหรับพระภิกษุสงฆ์ตามทางกิจวันสงฆ์
ก็มาอธิษฐานขอพรหลวงพ่อโสธรด้วยกันนะครับ
ไปยังบอกว่าเห็นข่อยพอเขาหนาดา
เดี๋ยวผมจะยืนนิ่งๆนะครับถ่ายรูปนิ่งๆครับแล้วก็ คนเยอะมาก
เราวางดอกไม้ที่เป็นการแล้ว ก็ปิดทองพระรัตนตรัยนะครับให้กับหลวงพ่อ ที่ร่วมกันทั้งหมด นั่งฟังสมาธินั่งทำ แล้วก็